สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะยุ่งจะพามาเข้าหมวดฟังก์ชันรูปตัว I ค่ะ เป็นฟังก์ชันที่เวลาที่เราเปิดเครื่องมานะคะ ของจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์สี่ค่ะ จะมีขึ้นมาเลยอยู่ตรงกลางหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งปุ่มฟังก์ชันตัว I นะคะ เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนแปลงฝีเข็มตะเข็บต่างๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างค่ะ ในกรณีถ้าเราเย็บลวดลายนะคะ เลือกลายเย็บขึ้นมาค่ะ ฟังก์ชันรูปตัว I ตัวนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันการเปลี่ยนแปลงตะเข็บลายเย็บค่ะ ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้สำหรับเลือกลายเย็บค่ะ เราสามารถเลือกตะเข็บลายนี้ค่ะ จะเย็บกี่ช่วงลายก็ได้นะคะ สูงสุดได้เก้าช่วงลายเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หรือเราจะเปลี่ยนแปลงลายนี้ค่ะ ให้กลับลายซ้ายขวาก็ได้นะคะ โดยการกดที่ปุ่มนี้ค่ะ สามารถกลับลายซ้ายขวาของลายเย็บได้เลย หรือเราจะกลับลายค่ะ ถ้าเป็นลายที่มีด้านบนด้านล่างนะคะ ก็สามารถกดปุ่มกลับลายบนล่างได้เลยค่ะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับปรับความ balance ค่ะ ของตะเข็บฝีเข็มลายเย็บนะคะ และปุ่มตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับ control ค่ะ ให้จักรเย็บเดินเย็บย้ำถอยหลังอย่างเดียวนะคะ เราสามารถ control ให้จักรเย็บถอยหลังได้ โดยการกดปุ่มตัวนี้ให้เป็นสีเหลืองนะคะ สังเกตนะคะ ถ้าเรามีการกดปุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันไหนนะคะ ฟังก์ชันนั้นก็จะมีกรอบสีเหลืองขึ้นมาค่ะ เป็นตัวสังเกตให้เรานะคะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงว่าเรามีการปรับค่านั้นๆนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงค่า ตะเข็บลายเย็บแล้วนะคะ ก็สามารถกดปุ่มเคลียร์ทีเดียวเลยก็ได้ หรือกดอีกครั้งเพื่อให้กรอบสีเหลืองตรงนี้หายไปนะคะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดค่ะของฟังก์ชันตะเข็บลายตัว I นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงตะเข็บลายเย็บค่ะ โดยการเข้าหมวดตัว I ได้ทุกลายเลยนะคะ ฟังก์ชันตัว I ค่ะ เป็นปุ่มที่ใช้ในการ control ตะเข็บลายเย็บ ไม่ว่าจะเป็นลายเย็บกลับลายซ้ายขวากับลายบนล่าง หรือฟังก์ชันให้จักรเย็บถอยหลังอย่างเดียว ก็เข้าฟังก์ชันตัว I ได้เลยนะคะ